แก้วไม่ตุงไม่ตายก็บุญขนาดไหนแล้ว ผมได้ไม้มากี่กองคุณลองทายดูถ้าทายถูกผมจะให้หมดเลย
ไม่ถ่ายสุดท้ายก็ต้องร่วมมือกันอยู่แล้ว
เออว่ะ
<laughs> สุดท้ายมันก็ต้องใช้กันด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เอานิ้วกลางไปไม่ใช่
เฮ้ยผมเหลือว่าผมเหลี่ยม ผมเหลี่ยม
เอานิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ไปแล้วก็นิ้ว นาง
เอาทุกนิ้วไม่ได้นะ
ก้อย
ผมไม่เอาทุกนิ้วได้ไหม
เอานิ้วตีน
นิ้วหัวโป้งไปแล้วกันนะ อันนี้โป้งไปเลยสองนิ้ว
ลองทายดูว่ามีกี่อัน
ไม่ถ่ายเลยไหม
มีสี่อัน
ผมมีสี่มือหกแขน
ผมมียี่สิบกินกาแฟสามสิบอ่ะโอ้ยแก้วโอ้โอ้
พอได้ไหม
เอาไปเร็ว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 ไปไหน
ไปบ้านเลยสิ
ลงลงกลางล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 ง
เฮ้ยผู้ช่วย คุณรู้ไหมว่าว่าใต้บันไดนี่มีเจ้าที่อยู่นะเดี๋ยวขุดนะผมขุดไปแล้วเนี่ยมาดูข้างล่างมาดูข้างล่าง เจ้าที่เจ้าที่นะเดี๋ยวระวังด้วยนะเขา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 ดูเขาดู
ที่ถึงเอ้ย
ตั้งนี่ไม่รู้เลย
เจ้า
เจ้าที่เจ้าที่ดู
เจ้าที่วันนี้น่าเรานับถือใช่ไหมพี่
เออเราเราเราถือเราถือเขาจะมาดูแลนะถึงก็จะอด
ถือ
จะโกรธแค้นอะไรมาสักสามปีเถอะนะ
เลยแหละ
หัวเราะอย่างนั้นผมว่าชั่วช้ามาก
ตายเลยแหละถือตายไปเลย
เป็นไร
เออเออ
กินกาแฟมากเกินไปเนี่ยไม่เอาใส่จะกินกาแฟมากเกินไป เป็นยังไงอาการจะแบบ หืมหืมเลย
อ่ะ โอ้
นี่เป็นไรอีกแล้วนะพี่จะเป็นไรอีก เป็นทุกอย่างจริง
ผม ที่มีความลับที่บอกให้ลุง ลุงครับ ผมมีความลับบอกลุงครับ
ความลับแบบไหนออกมาหมดเลย
จริงผมไม่ได้กิน ผมมีพลังพิเศษ
อื
ผมกินหญ้าครับ
ม อืมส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 มจริงที่ที่กินหญ้านะ
ใช่ใช่ผมกินหญ้ามากถ้าลุงมีหญ้านะผมจะทำทุกอย่างเลยลุงหญ้าหญ้า
เป็นหญ้าไหนเขาทำไหน
หญ้าของควายอะลุง
ผมไม่ได้คุณกินหญ้าจริงอ่ะหญ้าเลยอ่ะ
เนี่ยหญ้า
เฮ้ยคุณกินหญ้าเองไม่ได้นะ
เดี๋ยวผม ผมสามารถกินฟางได้ด้วยเพราะฟางก็อร่อย
เอาหมายถึงหญ้าเป็นที่เป็นโคนอ่ะ
หญ้า โอ้ น่ากินนะกินได้ไหมอ่ะ
<laughs> อย่ากินเลย
อ้าวกินไม่ได้เหรอ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอา กินอะไรเนี่ยแล้วก็ทีไอติม จะติดติดคอเอาแล้วกันนะผมผมไม่ผมไม่ห้ามแล้วกัน โอ้ยมันรำคาญ ไม่หยุดได้ไหมขอร้อง please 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 ไม่หยุดจริงๆไหมเนี่ย จะกินไปกินที่อื่นไปครับ
โอเคลุง งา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 
หยุดที หยุดเถอะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งางางา
จริงๆใช่ไหมของความ
งางางา งาละปิตังละปิตัง
อืม
ผมผมมีหมาด้วย ลุงผมมีหมาด้วยแต่ผมยังไม่ได้เลี้ยงมันเลยผมยังไม่มีกระดูกคอ ยังยังยัง
ไปไกลๆผมไปไป
ยังยังยัง
ผมจะจัดของ
ถึงได้เป็น
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ
ถึงเจ้า
โหมืดปื๊ดเลยอะ
ปกติจะปูตู้ติกปู
เป็นไรแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเพราะจะเป็นคนที่บันเทิงตลอดเวลา ผมก็ใจ
กระปิ้งติกระบังติกระบิ้งติกระรูเอาตะปิติปูตะปูตะตะปูอาจารย์
ทีนี้มาเป็นแนวเพลงละ ทีนี้ไม่ใครไปเปิดคอนเสิร์ตไหนวันเนี่ย ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสถานที่ที่ร่าเริงมากเลย คนแถวนี้เขาจะแบบ มันมากๆแน่